สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาแกงขี้เหล็กใส่หนังหมูสู่กินแซ่บแซ่บนัวนัวมาเบิ่งกันเลยจ้า เราก็มีใบขี้เหล็กต้มจืดแล้วเนาะจ้า ตามด้วยหนังหมูสดจ้า ตามด้วยน้ำใบย่านางเขียวเขียวเลยจ้า ข้าวเบือ พริก กระเทียมที่ตำไว้เนาะจ้า จะมีผักขา พริกสด ตะไคร้ ต้นหอมซอย ใบมะกรูดฉีกจ้า เครื่องปรุงของเราจะมีน้ำปลาร้าจ้า ผงปรุงรส ผงนัวเนาะจ้า เราก็มาตั้งหม้อเทน้ำใบย่านางของเราลงเลยจ้า ตามด้วยข้าวเบือ พริก กระเทียมที่ตำไว้นะจ้า เอาน้ำใบย่านางมาวีวีซะก่อนนะจ้า ถ้าเราเทลงหม้อโลด หม้อของเราร้อนจะเฮ็ดให้เบือของเราจับกันเป็นก้อนนะจ้า ตามด้วยตะไคร้จ้า ใบมะกรูดฉีกจ้า พระเอกของเราจ้า ใบขี้เหล็กจ้า จะต้ม ต้มแล้วแม่พลอยก็ตำจักหน่อยนะจ้า สองสามโปกนี่ล่ะจ้า ผงปรุงรสจ้า น้ำปลาร้านัวนัวเลยจ้า ผงชูรสจ้า หนังหมูสดจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อตั้งไว้จักยี่สิบนาทีจ้า ตั้งเตาแก๊สเด้อจ้า ยี่สิบนาทีผ่านไปมาเบิ่งแกงของเราสุกแล้วจ้า หอมมากมากเลยจ้าตอนนี้ ชิมเบิ่งก่อนจ้า แซ่บแล้วจ้าเพื่อนเพื่อน ตามด้วยผักของเราเลยจ้า จะมีผักขา ต้นหอมซอย พริกสดจ้า ใบมะกรูดพร้อมเลยจ้า หอมมากมากเลยจ้าตอนนี้ หอมชะอมจ้า หอมฮอดสามบ้านแปดบ้านพู้นล่ะจ้า หิวข้าวบ่จ้า ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนังหมูของเราจ้า พร้อมรับประทานได้เลยจ้า กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนก็แซ่บเลยจ้าเพื่อนเพื่อน